โครงการ TO BE NUMBER ONE เทศบาลนครตรัง ประจำปี 2566 เทศบาลนครตรัง ดำเนินโครงการ TO BE NUMBER ONE เทศบาลนครตรัง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 วันที่ 19 สิงหาคม 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลนครตรัง ดร.สัญญา ศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง มอบหมายให้นางสุดใจทองย้อย รองนายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานเปิดโครงการ TO BE NUMBER ONE เทศบาลนครตรัง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ซึ่งกองสวัสดิการสังคมจัดขึ้น โดยมีนางจันทิพย์รังสิปราการ รองปลัดเทศบาล กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการดำเนินงานของโครงการ TO BE NUMBER ONE ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการดำเนินงานของโครงการ TO BE NUMBER ONE ให้เข้าสู่ชุมชนได้อย่างกว้างขวาง อีกทั้งยังเป็นการให้ประชาชนเป็นแกนกลางในการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติดให้โทษ และมีส่วนร่วมในการสร้างความเข้มแข็งในชุมชน และร่วมกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมสำหรับการจัดโครงการอบรมในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 100 คน ประกอบด้วยประชาชน เยาวชน จากชุมชนในเขตเทศบาลนครตรัง และนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครตรัง พร้อมคณะครู โดยได้รับเกียรติจากนางชัยนับระยา และคณะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรม